สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์คนร้ายนะคะลอบยิงระเบิด M79 นะคะไปที่บริเวณ บิ๊กซีหน้าบิ๊กซีราชดำรินะคะจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็เด็กที่เสียชีวิต2รายด้วยกันนะคะตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะจนถึงวันนี้นะคะก็รวมเวลาแล้วนะคะเกือบ4แล้วนะคะแล้วก็มีความคืบหน้าของคดีในวันนี้ค่ะซึ่งในส่วนของอนุกรรมาธิการป้องกันการทุจริตและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐวุฒิสภานะคะที่นำโดยสว.ไพบูลย์นิติตะวันนะคะวันนี้ค่ะก็ได้เชิญนะคะทางด้านของคุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะในส่วนของผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมค่ะเพื่อที่จะมาดูจุดนะคะอาคารที่เป็นไปได้ว่าผู้ที่ก่อเหตุหรือคนร้ายนั้นนะคะได้มีการยิงระเบิดจากพื้นที่อาคารแล้วก็ตอนนี้ค่ะได้มีการเดินทางขึ้นมาที่บริเวณชั้น 9 นะคะอาคารห้างสรรพสินค้าดีพาราเดียมค่ะที่ย่านประตูน้ำแห่งนี้นะคะซึ่งตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ อยู่ที่บริเวณชั้น 9 ค่ะในแนวของ ช่วงการจอดรถนะคะรหัส ในช่วง A136 ด้วยกันนะคะจุดนี้ นะคะและเมื่อสักครู่นะคะทางแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็ได้มีการนะคะตรวจสอบนะคะจุดที่คาดว่าอาจจะ เป็นพื้นที่นะคะที่ใช้ในการก่อเหตุของคนร้ายอย่างไรก็ตามนะคะรายละเอียดจากการตรวจสอบทั้งหมดนะคะเราจะมาพูดคุยกับ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะจากการตรวจสอบพื้นที่ที่บริเวณอาคารจอดรถแห่งนี้ค่ะแล้วก็พบว่าวิถี ที่คนร้ายก่อเหตุเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะตรงส่วนนี้
ต้องเริ่มต้นว่างี้ก่อนค่ะ เรามาในฐานะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ
ของกรรมการสิทธิ์ซึ่งทำงานอยู่กับทางสภาแล้วก็มาให้ แนวทางวิทยาศาสตร์ว่าจะพิสูจน์ทราบได้อย่างไรข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นมาจากท่านสวทั้งหมดเพราะนั้นเมื่อกำหนดเป้าได้แล้วก็ขึ้นมาดูว่ามีความเป็นไปได้ไหมซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาจากพิสูจน์หลักฐานก่อน
ค่ะ
ก็คือจุดนี้อยู่ในรัศมียิงคือ400 เมตร
ค่ะ
นะคะสองก็คือพอขึ้นมาดูก็ตรงตามเขาเรียกว่าทิศทาง ซึ่งเป็นการยิงจากมุมสูง เมื่อเราดูว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าจะพิสูจน์ทราบได้ไหมก็แน่นอน อย่างแรกเลยก็ต้องดูว่าจะมีใครมาอยู่ตรงนี้บ้าง
ค่ะ
ณขณะนี้ก็เจอพยานหลักฐานบางส่วนซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
ค่ะ
แต่จะช่วยบอกได้ไหมก็คือการใช้อาวุธตัวเนี้ย มันจะมีสาร ระเบิดมาติดอยู่ที่ตัว
อืม
เพราะฉะนั้นสารตัวนี้มันก็จะกระจายไปทั่วด้วยก็ เราก็จะใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แต่ว่าเราหมอจะไม่ได้พิสูจน์ก็จะแจ้งให้ตำรวจในท้องที่ ตามทีมวิทยาการมา ถ้าสมมติมีเจ้าหน้าที่ของตึกก็เอาเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเรียนซะอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ อาจจะหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้คือที่ทางมันใช่เพียงว่าหลักฐานตัวนี้ต้องรอดูต่อไปค่ะ
จากข้อมูลของกองพิสูจน์หลักฐานที่ได้เป็นแนวทางแล้วก็จากการตรวจสอบตรงนี้ค่ะความเป็นไปได้ตรงนี้คือจะมากกว่าอาคารอื่นๆที่ได้ตรวจสอบ
อันนี้อยากให้ท่านสวเป็นคนอธิบายมาก่อนเพราะท่านเป็นคนตั้งทฤษฎีก่อนค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ผมต้องขอเรียนฮะว่าก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้คณะอนุกรรมาธิการได้ลงพื้นที่ไปที่สน.ลุมพินี แล้วก็ได้ติดตามถึง จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่มีผลเป็นประการใดก็เลยได้ แนวทางในการสรุป ซึ่งจากทางกองพิสูจน์หลักฐานของ กรมตำรวจร่วมกับทางสน.ลุมพินีได้สรุปแล้วว่ามีการยิง เป็นใช้อาวุธ ยิงน่าจะเป็น M79 นะฮะแล้วก็จุดกระทบของกระสุนนั้นก็ไปตรวจวัดแล้วมีทิศทางที่เป็นไปได้ว่าจะมาจากทิศทางในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ระยะยิงนั้นทางกองพิสูจน์หลักฐานก็ประเมินว่าอยู่ประมาณ300กว่าเมตรนะฮะเป็นการยิงหวังผลก็จึงขีดวงไว้นะฮะซึ่งการขีดวงดังกล่าวนั้นในวงนี้ทางอนุกรรมาธิการก็มองว่าในส่วนของ ปีกด้านนี้นะฮะ อาจจะต้องเนื่องจาก ลูกระเบิดนั้นตกอยู่ข้างรถสำล้อเครื่องรถตุ๊กๆนะฮะซึ่งรถตุ๊กๆจอดหันหน้าไปทางด้านเวทีนะฮะเมื่อตกอยู่ข้างนั้นก็คือเป็นระหว่างรถตุ๊กๆกับอาคารบิ๊กซีดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะยิงจากข้างด้านนี้นะฮะดังนั้นในรูปแบบที่เป็นปีกอยู่นี้ก็ตัดปีกนี้ออกไปนะครับปีกนี้ก็จะมีอาคารที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงนี้ก็ตัดออกไปดังนั้นก็เหลือแต่ด้านนี้นะฮะด้านนี้ทางอนุกรรมาธิการก็เห็นว่า สอดคล้องกับแนวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีการยิงผ่านอาจจะผ่านโดนกิ่งไม้ตกลงมาด้วยแล้วก็อยู่ข้างรถตุ๊กนะฮะต้นไม้ดังกล่าวก็อยู่ในแนวนี้หมดนะฮะก็เป็นไปได้ว่าจะยิงออกมาจากแนวนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มองว่าการเกิดเหตุนั้นเกิดขึ้นในเวลา 16 นาฬิกากว่านะฮะซึ่งก็เป็นช่วงกลางวันแสงแดดเต็มที่ก็เชื่อว่าคนร้ายไม่น่าจะกล้ายิงอยู่ในที่ราบเพราะโอกาสถูกพบเห็นได้มากคงจะยิงอยู่ในที่ลับนะฮะที่ลับซึ่งก็คือยิงอยู่ในอาคารนะฮะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สรรพาวุธที่มาตรวจ วิถีกระสุนนั้นวิถียิงนั้นก็บอกว่าเป็นไปได้ว่าการยิงนั้นจะยิงจากในแนวราบโดยวิถีโค้งหรือยิงตรงอาคารที่ยิงต้องไม่เกิน10ชั้นนะฮะก็เลยทราบว่ามีอาคารที่นี่ซึ่งเป็นอาคารเปิดอาคารสาธารณะนะฮะเป็นอาคารสาธารณะก็มีชั้น9ที่เปิดให้สามารถเห็นได้นะฮะเราก็เลยสนใจที่จะมาตรวจสอบตรงนี้เพราะว่าอนุกรรมการก็เลยได้หารือกับทางสน.ลุมพินีแต่พอดีทราบว่าอาคารนี้อยู่ในเขตของพญาไท สน.พญาไทจึงต้องใช้เวลาจากเมื่อวานกว่าจะมานี่ได้ก็คงจะต้องเป็นตอนเช้านี้แล้วก็ได้รับการประสานงานกับเจ้าของตึกเจ้าของอาคารนะฮะซึ่งก็ให้ความร่วมมือก็มาตรวจสอบในตอนนี้ก็พอดี ก็เลยเรียนเชิญคุณหญิงคุณหมอพรทิพย์มาเพื่อที่จะในฐานะผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิของกรรมการสิทธิ์นะฮะก็มาในวันนี้เพื่อที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ประกอบการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
ค่ะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะที่ในวันนี้นะคะทางอนุกรรมาธิการนะคะป้องกันการทุจริตและก็ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐวุฒิสภานะคะหลังจากที่ได้ข้อมูลจากกองพิสูจน์หลักฐานนะคะแล้วก็ได้มาติดตามนะคะอาคารซึ่งคาดว่าจะมีคนร้ายนะคะมาก่อเหตุที่บริเวณชั้น 9 นะคะอาคารดิพาลาเดียมแห่งนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากนี้ต้องติดตามความคืบหน้าเพราะในส่วนของคณะอนุกรรมาธิการนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ทรงคุณวุฒินะคะก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะส่งต่อให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะที่รับผิดชอบนะคะเพื่อที่จะไปตรวจสอบหาความจริงกันต่อไปนะคะแล้วก็ต้องติดตามกันค่ะว่าในส่วนของผู้ชุมนุมเองขณะนี้ก็ได้มีการเรียกร้องนะคะไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อที่จะให้เร่งนะคะดำเนินคดีในการติดตามหาตัวคนร้ายว่าสุดท้ายแล้วนะคะจะสามารถที่จะจับตัวคนร้ายนะคะแล้วก็มีความคืบหน้าทางคดีอย่างไรนะคะส่วนของทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ทุกๆด้านอย่างต่อเนื่องนะคะหากมีความคืบหน้าหลังจากนี้ค่ะเราก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งช่วงนี้กลับไปทางสถานีก่อนค่ะ